สวัสดีครับ เช้านี้นะครับผม อยู่กับไก่กับกาครับพี่น้อง นะครับหาอาหารไก่กัน ไก่ก็เป็นไก่ ไก่นี่มันเป็นสัตว์ที่อยู่กับคนไทยมาตั้งแต่เนิ่นแต่นูแต่ปูแต่เป่าแล้วได้แล้วครับ นะครับ แต่ว่าเรามาเลี้ยงไก่ที่ไก่พื้นเมืองนะครับ ไก่พื้นเมือง ไก่มันสิเป็นของคู่กันนะครับ ผมก็ มาเลี้ยงไก่พื้นเมืองนะครับ ไก่พื้นเมืองพื้นเมืองหยังพื้นเมืองสายแพงนะครับ สายสีสร้างมูลค่าให้เฮานะครับ กิโลละ100กิโลละพันนะครับ จากไก่กิโลละ70 80นะครับ ไก่พื้นเมืองสายบ้าน เฮาก็มาอัปเกรดไก่นะครับ พี่น้อง นี่ก็ช่วงนี้อาหาร ค่อนข้างสิขาดแคลนครับ เฮาก็มาเฮ็ดอัปเกรดไก่นะครับเฮาก็เอาไก่สายเลือด นี่ครับพ่อพันธุ์นะครับ สายเลือดนินจาครับ นี่ครับสายเลือดนินจาครับผม สายเลือดนินจานะครับ สายเลือดนินจาสาวมีสุวรรณนะครับ ลูก เราครับผม ไก่มันอยู่คู่กับคนไทยมา นี่ครับผม ลูกน้อยครับ ก็ นี่กับพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง อันนี้สาย มาไทยครับผมมาไทย นะครับแผลคมครับพี่น้อง แผลคมนะครับเจ้าจิ้งหรีดทองนะครับ สถิติ พกไฟครับ กินข้าวโพดครับ ช่วงนี้ งดการออกไปโชว์สเต็ป นี่ครับ ขาวที่ใต้ครับผม แล้วก็มีไก่ให้ก็เลี้ยงไก่นะครับ เลี้ยงไก่แล้วก็ลดการสูญเสียของนายโก้กับผมก็ เอาอันนั้นนะครับ เอาเบาะเอาลูกมันมาฟักมาอวบเองครับพี่น้องมาฟักไฟ หลังจากที่มันเบาะแต่ละตัวแล้วผมก็มารวมกันนะครับ นี่ครับแม่พันธุ์ พ่อพันธุ์ กุ๊ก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  นะครับ มัน เขาขายกิโลละ80 90ก็ได้ครับ แล้วก็เขา โตหนุ่มๆจังซี่เขาก็ขายตัวละพันนะครับ ตัวละพันตัวละ500ตัวละ2,000แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เกรด ของเพิ่นว่าเพิ่นสิ ให้ ความเก่งความเป็นนักกีฬาได้ส่ำใดเนาะ นี่ครับบักเท่าหนุ่ม7-8 เดือนครับผม ก็ลูกเรานะครับ นินจาให้กันครับ นะครับไก่พื้นเมืองเกรดเอครับ ไก่พื้นเมืองสายชนนะครับไก่พื้นเมืองสายตีสายแสนนะครับนี่ก็ลูกมันเนาะครับเนาะ มาเบิ่งลูกอีกล็อตหนึ่งครับผม เนี่ยครับ ตัวนี้ยังเล็กอยู่ครับผม กระหาวครับสมบูรณ์ครับพี่น้อง พอได้ใส่วัคซีนครับผมกะ ธรรมชาติ นะครับนี่ครับ ต้องว่าปีหน้าสิสร้างมูลค่า ให้อาหารกะ เป็นลำเขาครับพี่น้องลำเขานะครับผสมกับอาจจะมีข้าวโพดเนี่ย นะครับแล้วก็ข้าวเปลือกนะครับแล้วแต่โอ้โห นี่ครับได้แม่ก๋อยมาตัวหนึ่งครับ ได้แม่ก๋อยมาตัวหนึ่งนะครับยังบ่ทันได้เฮ็ดสายก๋อย ตีกันซะแล้วนะครับไปแล้วแม่ก๋อยไปแล้ว ชน ให้อาหารกันจังซี่แหละครับผม ข้าวโพดนี่เฮาให้ น้อยๆนะครับก็กินแล้วอิ่มด้นอิ่มนานนะครับ